ครับการบริหารจัดการงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่คอยให้การช่วยเหลือดูแลนักศึกษาที่ครอบครัวมีรายได้น้อยนะครับหรือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะมีกระบวนการการทำงานหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่อยากจะยกตัวอย่างก็คือการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจของงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเราจะมีรายการนะครับกยศทุกคำถามมีคำตอบเราจะทำการไลฟ์สดผ่านเพจนะครับซึ่งเป็นการให้ข้อมูลกับผู้กู้ยืมที่จะกู้ยืมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับได้ปลูกฝังการทำกิจกรรมจิตอาสาของนักศึกษาได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับโดยผ่านรูปแบบของกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคนใต้ไม่ทิ้งกันนะครับเนื่องจากมันเกิด เหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็นักศึกษามีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปลาบึกในพื้นที่จังหวัด ภูเก็ตนะครับซึ่งนักศึกษากลุ่มที่เขาดำเนินการเนี้ยเขาก็จะต้องลงไปในพื้นที่เช่นกันนำของที่ได้รับจากการบริจาคไปมอบให้ถึงมือผู้ประสบภัยเลยครับ
คิดว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าปลูกจิตสำนึกให้เรารู้สึกว่าเราอยากบริการสังคม มีจิตอาสารู้สึกว่าชีวิตหนึ่งชีวิตอะค่ะ เราสามารถทำให้คนอื่นได้มากกว่าที่เราจะทำเพื่อตัวเองอะค่ะ
ตัวผมเองนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้กู้ยืมเงินนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางหน่วยงานนะครับที่คอยผลักดันสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับผมนะครับได้มีอนาคต สดใสในการศึกษาเล่าเรียนสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงผู้กู้ยืมเงินทุกคนนะครับก็ช่วยกันนะครับชำระเงินนะครับที่พวกท่านคืนนะครับจะไปเติมฝันให้กับน้องๆอีกหลายคนที่รอความหวังในการศึกษาเพื่อที่จะเติมแต่งอนาคตที่ดีให้กับสังคมของเราครับ
กราบขอบพระคุณนะครับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษานะครับแล้วก็ได้มอบโอกาสให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ที่ได้มีโอกาสได้ศึกษาจนจบปริญญาตรีนะครับแล้วก็ผมคิดว่านักศึกษาเหล่านี้จะนำโอกาสนำสิ่งที่ได้จากการเป็นผู้รับนะครับจะไปมอบให้กับ คนอื่นๆต่อไป